สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมได้นำเอาประเด็นสงสัยของท่านผู้สูงอายุ เกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมาพูดคุยกันนะครับ เนื่องจากว่ามีผู้สูงอายุหลายท่านสอบถามว่า เขาเกิดวันที่นี้ปีพ.ศ.นี้สามารถจะลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพได้หรือยังนะครับ ซึ่งในช่วงการรับลงทะเบียนปัจจุบันเนี่ยนะครับ อยู่ในช่วงการรับลงทะเบียนประจำปีงบประมาณ 2565 และผู้สูงอายุจะมีสิทธิ์ได้รับเงินในปีงบประมาณ 2566 นะครับ ซึ่งเขารับลงทะเบียนผู้ที่มีอายุ 60 ปีไปแล้ว และผู้ที่อายุ 59 ปี จะอายุครบ 60 ปีในปีงบประมาณ 2566 ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องรอให้อายุครบ 60 ปีซะก่อนนะครับ อายุ 59 ปี ซึ่งถ้าในปีงบประมาณ 2566 เนี่ย ท่านอายุครบ 60 ปี ท่านก็สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ หลายๆท่านสอบถามประเด็นสำคัญก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยเกิดในปีพ.ศ. ยกตัวอย่างเช่นเกิดปี 2505 ลงทะเบียนได้หรือยังนะครับ วันนี้ล่าสุดนะครับ การลงทะเบียนเนี่ยเขารับลงทะเบียนผู้ที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2506 นะครับคำว่าเกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2506 ก็คือนับถอยหลังกลับไปนั่นเองนะครับ ตั้งแต่ 1 กันยา 2506 นะครับ ย้อนกลับไปปี 2505 2504 สามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับ ส่วนผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 2 ก็คือเขาบอกว่าเกิดก่อนหมายความว่า ถ้าเกิดตั้งแต่วันที่ 2 กันยายน 2506 3 กันยายน 2506 เป็นต้นไปนะครับ ไปจนถึงตุลาพฤศจิกาธันวา ไปข้างหน้านะครับ ถ้านับไปข้างหน้า ตรงนี้ท่านยังลงทะเบียนไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องไปดูใน บัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ ว่าเราเกิดวันไหนปีพ.ศ.ใด ถ้าดูแล้วนะครับ ก่อนวันที่ 2 กันยายน 2506 ท่านสามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับ ซึ่งการรับลงทะเบียนเนี่ย เราได้เคยพูดคุยในรายละเอียดกันไปบ้างแล้วนะครับ ในคลิปนี้มาเน้นย้ำอีกทีหนึ่ง การรับลงทะเบียนเขาจะรับเป็น 2 ช่วงนะครับ ก็คือในเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน 64 แล้วหยุดในเดือนธันวาคมนะครับ แล้วท่านสามารถไปลงทะเบียนได้อีกครั้งหนึ่งในเดือนมกราคม 2565 ถึงกันยายน 2565 นะครับ การลงทะเบียนเนี่ยให้ท่านลงทะเบียนในภูมิลำเนาตามที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับ ถ้าท่านอยู่ในเขตเทศบาล ก็ลงในพื้นที่ของเทศบาลนะครับ ถ้าอยู่ในส่วนของอบต.ท่านก็ไปลงทะเบียนที่อบต.ที่ท่านอาศัยอยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับ ทีนี้เนี่ย ในการลงทะเบียนเนี่ยนะครับในกลุ่มแรกก็คือผู้ที่มีอายุ 60 ปีไปแล้วแต่ไม่เคยลงทะเบียนนะครับอันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ท่านจะไม่ได้รับเงินย้อนหลังนะครับถ้าท่านลงทะเบียนวันนี้เนี่ยท่านจะเริ่มได้รับเงินผู้สูงอายุครั้งแรกสำหรับผู้อายุ 60 ปีไปแล้วเนี่ยตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2565 เป็นต้นไปนะครับก็คือในปีงบประมาณ 2566 นะครับเช่นยกตัวอย่างเช่นผู้ที่เกิดวันที่ 15 พฤษภาคม 2505 ท่านจะมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์แล้วนะครับ จะมีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2505 เป็นต้นไป นะครับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือผู้สูงอายุที่จะมีอายุครบ 60 ปีในปีงบประมาณ 2506 นะครับในกลุ่มผู้ที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2506 นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ การลงทะเบียนเนี่ยเมื่อท่านลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้รับเบี้ยยังชีพในเดือนถัดไปจากเดือนที่ท่านมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์นะครับเช่น ผู้สูงอายุที่เกิดวันที่ 20 มิถุนายน ปี 2506 เนี่ย ท่านก็จะมีอายุครบ 60 ปีในวันที่ 19 มิถุนายน 2566 นะครับท่านก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพเนี่ยตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2566 เป็นต้นไปนะครับนี่คือ ในกลุ่มที่จะอายุครบ 60 ปีในปี 2566 นะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มที่อายุ 60 ปีไปแล้วเพิ่งลงทะเบียนท่านจะได้รับเงินตั้งแต่ 1 ตุลาคมปี 65 ส่วนท่านที่ จะอายุครบ 60 ปีในปี 2566 นะครับท่านอายุครบ 60 ปีเดือนไหนเดือนถัดไปท่านจะเริ่มได้รับเงินเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้สูงอายุนะครับที่สอบถามกันเข้ามาว่าเกิดปี 2505 ลงทะเบียนได้หรือยังนะครับ ท่านสามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับเพราะกฎหมายกำหนดเอาไว้ว่าเกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2506 สามารถลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้แล้วนะครับการลงทะเบียนท่านก็นำบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้าน ไป แสดงความจำนงนะครับไปลงทะเบียนที่อบต.หรือเทศบาลที่ท่านอยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับถ้าต้องการให้เขารับ โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารท่านก็ถ่ายสำเนา หน้าบัญชีธนาคารแนบไปด้วยนะครับ